สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลที่รักทุกท่านครับพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลในช่วงกลางสัปดาห์ประจำวันพฤหัสบดีที่ 5 ตุลาคมยังอยู่ที่ฟุตบอลทั่วยุโรปนะครับ2วันที่ผ่านมาเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก UCL นะครับถ้วยใหญ่คืนนี้เป็นถ้วยรองครับยูโรปาลีกหลายคู่ที่น่าสนใจ 5:45 น.มีคู่โอลิมปิกมาร์เซย์เจอกับไบรตัน
ที่เด็ดทุกแมตช์ @AD888
ลีกเอิงเจอกับพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเบอร์เหลือเกิน2ทีมนี้มีโค้ชมีผู้จัดการทีมเป็นอิตาเลียนเหมือนกันนะครับมาร์เซย์ได้อดีตทีมชาติอิตาลีอย่างกาตูโซมาคุมทีมนะครับส่วนไบรตันมีเดเชบี้ต่างก็ออกมาทำหน้าที่ในฟุตบอลลีกต่างประเทศนะครับโดยที่มาร์เซย์เวลานี้ผลงานไม่ค่อยดีนะครับอยู่กลางตารางหนักไปทางครึ่งล่างของตารางด้วยนะครับอันดับ 12 ส่วนไบรตันอันดับ 6 นะครับมาสะดุด2นัดหลังทั้งในฟุตบอลถ้วยแล้วก็พรีเมียร์ลีกส่วนมาร์เซย์ของกาตูโซทุกรายการ 5 นัดหลังสุดนี้ไม่ชนะเลยนะครับเสมอ 3 แพ้ 2 แพ้ในลีกเอิง 2 นัดติดต่อเปเชโดนถล่มไป 4-0 นัดล่าสุดไปเยือนโมนาโกก็โดนเฉือนไป 3-2 ขณะที่ไบรตันทำผลงานยอดเยี่ยมด้วยการเอาชนะแมนยูในการไปเยือนชนะ 3-1 แต่หลังจากนั้นในรายการนี้นัดแรกก็แพ้ AK Athens ในถิ่น 2-3 ขณะที่ทางมาร์เซย์นั้นเสมอกับอาแจ็กซ์ในการไปเยือนเสมอ 3-3 นะครับ2นัดหลังของไบรตันแพ้เชลซีในคาราบาวคัพแล้วก็นัดล่าสุดโดนแอสตันวิลล่าถล่ม 6-1 แพ้ขาดเลยนะครับก็ความพร้อมของผู้เล่นนี่ถือว่าใกล้เคียงกันโดยกาตูโซมีแนวรุกอย่างวิตินยานะครับมีคอเรียนักเตะอาร์เจนตินแล้วก็มีโอบามิยองมาอยู่กับทีมแต่ว่ายังทำประตูไม่ได้เลยนะครับมีคนเดียวที่กองหน้าทำได้2ประตูก็คือซานะครับทางฝั่งของไบรตันฟอร์มนั้นแผ่วสะดุดไปแบบน่าใจหายเหมือนกันนะครับทั้งที่ยังเป็นทีมที่อันตรายกับทุกทีมไม่ว่าจะเป็นระดับ Big Six ก็ตามนะครับมีเฟอร์กูสันที่ทำ4ประตูจาก 7 นัดก็เป็นดาวซัลโวนักเตะไอร์แลนด์นะครับแล้วก็มีเวลเบกทำได้1ประตูมีเชลเปโดรนักเตะบราซิลที่ทำได้2ประตูเกมก็น่าจะเป็นฝั่งของมาร์เซย์ที่ครอบครองได้มากกว่านะครับเพราะว่าเล่นในถิ่นเป็น2ทีมที่ยังไม่ชนะในรายการนี้จากนัดแรกนะครับเพราะยังมีเพื่อนร่วมสายร่วมกลุ่มอีก2ทีมที่ถือว่าอันตรายทั้งอาแจ็กซ์นะครับแล้วก็ AEK Athens ดังนั้นนัดนี้ควรจะต้องมีผลแพ้ชนะ นะครับแม้ว่าเกมน่าจะออกมาเบียดเบียดสูสีกันก็ตาม มองไปที่ไบรตันนะครับไบรตันด้วยการอยู่ในลีกที่เหนือกว่านะครับคือต้องยอมรับว่าพรีเมียร์ลีกนั้นเหนือกว่าลีกเอิงอันดับก็เหนือกว่าด้วยในลีกของตัวเองเพราะไบรตันอยู่อันดับพร้อมที่จะกลับมา แต่ก็ต้องมองไปถึงนัดสุดสัปดาห์ด้วยเพราะต้องรับลิเวอร์พูลที่กำลังเพิ่งจะมีประเด็นร้อนนะครับแล้วก็แพ้มาด้วยดังนั้นเดชบี้ก็ต้องระวังด้วย แต่ว่ามองกันที่นัดต่อนัดเกมนี้ยังมองไปที่ไบรตันครับมีโอกาสคว้า3คะแนนด้วยการเฉือนมาร์กเซย์ด้วยผลต่าง1ประตูครับ
ที่เด็ดทุกแมตช์ @AD888
อีกคู่หนึ่งไปที่กลุ่ม E แข่งตี 2ครับ ทีมดังจากพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลเจอกับจ่าฝูงฟุตบอลลีกของเบลเยียมเซนต์กาเลนนะครับชื่อทีมนะครับทั้งชื่อผู้เล่นอาจจะเทียบกันไม่ได้ แต่ว่าฟุตบอลเบลเยียมก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ แต่ว่านัดนี้เซนต์กาเลนต้องเป็นทีมเยือน ผลงานของลิเวอร์พูลใน ถ้วยยูโรปาลีกนัดแรกเนี่ยโดน LASK Linz นำไปก่อนนัดแรกนะครับ แต่ว่าก็ทำประตูแซงเอาชนะได้ 3-1 หลังจากนั้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกก็ชนะเวสต์แฮม 3-1 ชนะเลสเตอร์ 3-1 ในฟุตบอลคาราบาวคัพเป็นสกอร์ยอดฮิต 4 นัดต่อเนื่องเลยนะครับ ที่เอาชนะคู่แข่งได้ 3-1 แต่ว่ามานัดล่าสุดเกมพรีเมียร์ลีกที่มีปัญหามีประเด็นมีดราม่ามากมาย แพ้สเปอร์ไป 1-2 มีผู้เล่น 9 คนนะครับ ส่วนเซนต์กาเลน 5 นัดหลังสุดนี่มีแพ้นัดเดียวนะครับในยูโรปาลีกก็เสมอกับตูลูสในนัดแรก 1-1 มาชนะในลีกของเบลเยียม 3 นัดรวดนะครับทำประตูคู่แข่งได้นัดละอย่างน้อยๆ2ลูกก็ทำให้เป็นจ่าฝูงเล่น 9 นัดมี 19 คะแนน ส่วนลิเวอร์พูลอยู่อันดับ 4 จากที่มีลุ้นขึ้นเป็นทีมนำของตาราง พอแพ้สเปอร์แล้วตกไปเป็นอันดับ 4 7 นัดมี 16 คะแนน แล้วก็เป็นการแพ้นัดแรกด้วยนะครับปัญหาของลิเวอร์พูลก็คือผู้เล่นเจ็บหลายคนนะครับ โดยเฉพาะแนวรุกก็ที่เจ็บแน่ๆก็คือกักโปนะครับ แต่ว่าน่าจะมีประเภทดาวรุ่งที่ใช้ในนัดแรกที่เอาชนะ LASK ได้มาเป็นผู้เล่นที่เลือกใช้งานตัวจริงในนัดนี้นะครับ เพราะว่าเล่นในถิ่นด้วยยังไงก็คงไม่เพลี่ยงพล้ำไม่ผิดพลาด เพราะลิเวอร์พูลยังมีโปรแกรมใหญ่รออยู่ในสุดสัปดาห์ต้องไปเยือนไบรตันนะครับ ต้องเอาชนะหรือว่าอย่างน้อยๆต้องมีแต้มเพื่อรักษาอันดับ top 4 top 5 เอาไว้ให้ได้นะครับ โดยที่ลิเวอร์พูลนั้น 5 นัดหลังสุดแพ้ก็คือแพ้สเปอร์นะครับขณะที่ผู้มาเยือนเซนต์กาเลนนั้นไม่แพ้มา 4 นัด มีโค้ชที่บังเอิญเป็นเยอรมันด้วยกันนะครับคล็อปจะเจอกับแมทเทียสเบลซินนี่เป็นโค้ชเยอรมันที่ไปคุมทีมในเบลเยียมนะครับเบลเยียมชุดนี้ทางเบลซินมีนักเตะต่างชาติมากมายนะครับทั้งเอเชียก็มีจากญี่ปุ่นแอฟริกาก็จากอัลจีเรียคืออามูรากองหน้านะครับทำไป 3 ประตู แล้วก็มีเนลสันของ สวีเดน แล้วก็ยังมีนักเตะเยอรมันเป็นดาวซัลโวของทีมคือเอเคิร์ตอาเจนซ่านี่เคยเป็นนักเตะของโบรุสเซียมุนเช่นกลัดบักและก็อิงโกสตัดนะครับน่าจะเป็นตัวหลักในแดนหน้า ส่วนคล็อปน่าจะใช้อย่างนูนเยสท่านไม่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับกักโปนั้นเจ็บอยู่ แล้วก็มีดาวรุ่งอย่างโดกที่ลงในพรีเมียร์ลีกไป1นัด ส่วนตรงกลางนั้นกราเวนเบิร์ชน่าจะได้ลงเล่นนะครับเอนโดนักเตะญี่ปุ่น อาจจะได้เจอกองหลังญี่ปุ่นอย่างมาชิดะก็เป็นได้นะครับดูแล้วลิเวอร์พูลไม่พลาดนะครับกับชัยชนะ 2 นัดติดต่อกันคือถ้าชนะให้ได้ภายใน 3-4 นัดจะได้เข้ารอบการันตีการเข้ารอบ จะได้ไม่ต้องห่วงรายการนี้ไปมุ่งที่ทั้งพรีเมียร์ลีกแล้วก็ฟุตบอลถ้วยภายในนะครับ มองไปที่ 2 ประตูถึงครับลิเวอร์พูลตั้งไว้เลย 2 ประตู ส่วนที่เหลือถ้าทำได้ก็ถือว่าเป็นกำไรในชัยชนะ 2 นัดติดต่อกัน เป็น 2 คู่ประจำวันพฤหัสบดีกลับมาพบกันใหม่ในช่วงสุดสัปดาห์ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ